ที่รักกลับมาแล้วจ้า
วันนี้เงินเดือนออกใช่ไหม เอามา
โทษที่รักนี่ผมเพิ่งถึงบ้านเองนะ น้ำสักคำยังไม่ได้ดื่มเลย เงินเดือนก็ยังจับไม่ทันอุ่นเลย นี่ ที่รักจะรีบไปไหนเนี่ย
นี่พี่ไม่ต้องพูดมากละ ฉันบอกให้เอามาเดี๋ยวนี้ เอามาสิ แค่เนี้ย อะ สามพันเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายของพี่เดือนนี้ รีบเอาไปสิ จะเอาไม่เอา
เอาก็ได้จ้ะ ที่รัก แต่ว่า เงินสามพันเนี่ยมันจะพอได้ไงที่รัก เดือนนี้จ๊อบมันจะแต่งงานอ่ะ แล้วพี่ต้องใส่ซองให้มันด้วยนะ สามพันเนี่ยมันน้อยไปนะ
ก็เพราะว่าหนูรู้ไงว่าเดือนนี้พี่จะต้องใส่ซองงานแต่งหนูถึงให้พี่สามพันเนี่ย ถ้าไม่อย่างนั้นนะหนูให้พี่แค่พันห้านะรู้ปะ
เฮ้ย มันจะเกินไปแล้วนะที่รัก
เกิน อะไรคือคำว่าเกิน พี่ตาลหนูว่าพี่เนี่ยรีบไปทำกับข้าวได้แล้วปะ เดี๋ยวหนูจะต้องไปทำธุระต่อ
ภรรยาผมเป็นคนแกร่งและขี้งกมาก ตั้งแต่แต่งงานกันมา ผมก็ไม่เคยได้จับเงินเลย บางทีผมก็คิดนะ ว่าผมแต่งงานกับคนผิดไปหรือเปล่า เอาแม่มาได้ไงครับเนี่ย เออแล้ว พ่อไม่มาด้วยเหรอครับ
โอ้ย พ่อแกอะไม่ว่างมาหรอก วันๆนะก็เอาแต่ไปชนไก่ เนี่ย พ่อแกให้แม่ไปเก็บผลไม้ที่ปลูกไว้หลังบ้านอะเอามาให้แกกับนุ้ยกินไง
อ๋อ ครับตามแม่เข้าบ้านกันเถอะ ดื่มน้ำครับแม่
ตาลลูกแล้วนุ้ยล่ะ
อ๋อนุ้ยไม่อยู่บ้านครับแม่ อืมแม่ครับ ผมมีเงินอยู่สามพันแม่เอาไปก่อนนะ แม่เอาไปพาพ่อไปกินของดีๆนะครับ แม่อย่าเอาเงินนี้ไปให้พ่อไปชนไก่นะ
จ้ะ ตาล ทำงานเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยครับแม่ โทษผมเอง ที่ไม่มีปัญญา หาเงินเก่งไม่เท่านุ้ย แล้วผมเองก็ ไม่กล้าขอนุ้ยเยอะด้วย ต้องลำบากแม่กับพ่อหน่อยนะครับ ที่ลูกไม่มีปัญญาทำให้แม่กับพ่อสบาย
ไม่เป็นไรหรอกลูก ขอแค่ลูกทั้งสองคนอะ มีความสุข พ่อกับแม่ก็สุขใจละ
คุณแม่ นี่คุณแม่มานานหรือยังคะ
แม่เพิ่งมาเมื่อกี้เองจ้ะ
พอดีเลยค่ะ นี่หนูก็เพิ่งไปซื้อของบำรุงให้พ่อกับแม่มาค่ะ แม่คะ ช่วงนี้เนี่ยพี่ตาลเขางานยุ่งมากเลยอะค่ะ ไม่ว่างเลย พวกเราก็เลยกะว่าจะรอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน แล้วค่อยหาเวลาไปเยี่ยมพ่อกับแม่นะคะ
ขอบใจมากนะ
ขอบจงขอบใจอะไรกันล่ะคะแม่ นี่มันก็เป็นเรื่องที่คนเป็นลูกควรทำอยู่แล้วนี่คะ
นุ้ยทีหลังก็ไม่ต้องซื้อของบำรุงอะไรพวกนี้มาให้พ่อกับแม่หรอก มันสิ้นเปลือง พวกลูกอ่ะก็หาเงินไม่ใช่ง่ายๆ
แม่คะ พ่อกับแม่เนี่ยเลี้ยงดูพี่ตาลมาอย่างยากลำบาก หนูถึงได้มีครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้ไงล่ะคะ หนูต่างหากล่ะคะที่ต้องเป็นคนขอบคุณพ่อกับแม่ นี่ค่ะแม่ เงินหนึ่งแสนบาท แม่รับไว้นะคะ ถ้าแม่กับพ่ออยากได้หรือว่าอยากกินอะไรเนี่ย ก็ซื้อได้เลยนะคะ
แม่รับไว้ไม่ได้หรอกลูก ลูกเก็บไว้ใช้เองเถอะ
แม่คะ แม่รับไว้เถอะนะคะ ปกติเนี่ยหนูกับพี่ตาลก็ไม่ได้อยู่ดูแลพ่อกับแม่ใกล้ๆ หนูเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกสาวแม่คนนึงนะคะ ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆจากหนู
จ้ะลูก
ที่หนูเนี่ยต้องคุมเงินพี่ตาลเขาเข้มขนาดนี้ เพราะว่าพี่ตาลเนี่ยเวลาเงินเดือนเขาออก เขาชอบเอาไปเลี้ยงเพื่อนเขาหมดเลยอะค่ะ แล้วเพื่อนเขาแต่ละคนนะ เวลามีปัญหาเนี่ยก็หายวับไปกันหมดเลย คุณแม่คิดว่าเพื่อนแบบเนี้ยมันน่าคบไหมล่ะคะ
ใช่ครับ นุ้ยพูดถูก
นุ้ย ตาลได้ภรรยาอย่างนุ้ยเนี่ย ถือว่าโชคดีมากแล้วนะ
คุณแม่คะ เราเนี่ยเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะคะ ความดีอะไรเนี่ยก็สู้ดีกับพ่อแม่ไม่ได้หรอกค่ะ ตอนเด็กเนี่ยพ่อกับแม่เลี้ยงพวกหนู ตอนแก่เนี่ยพวกหนูก็ต้องดูแลพ่อกับแม่ตอบแทนสิคะ มันถึงจะถูก
ภรรยาผมอาจดูเหมือนขี้งก แต่กับครอบครัวเขาใจป่าที่สุด ถือเป็นความโชคดีของผมเลยแหละ ที่ได้เขามาเป็นภรรยา